สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกม WWE ทู เค ยี่สิบสี่ กัน คลิปนี้จะมาเล่นโหมด My Faction ก็มีอีเวนต์รับของจุกๆ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ นี่เลยของทั้งหมดที่จะได้ ก็ได้ซองกาชา สี่ ซองนะ แล้วก็ตั๋ว Faction War มี side plate อันนี้แอดไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ได้การ์ด Manager นะ เป็น Pink Diamond Bobby The Ben Heenan ที่เหลือก็เป็นพวกโทเค็นกับ point ประมาณนี้ ก็เป็นแมตช์ one on one นะ กติกาก็แมตช์ธรรมดาครับ มีแพ้ฟาว แต่แปลกตรงที่ให้ใช้การ์ด Ruby ไออีเวนต์เดือนก่อนๆเนี่ย ให้ใช้การ์ดอะไรก็ได้นะ อันนี้มาแปลก ไม่รู้ยากปะเนี่ย มาไปลุยกัน แอดก็เลือกเป็นนาชินนะ จัดไป โอ้เจอการ์ดระดับโกนะ
Shinsuke Nakamura ready for action here.
ก็ เจอไก่
You have to admire the style and grace with which Shinsuke delivers his offense.
<laughs> ตอนแรก ตกใจนึกว่าเจอ Galaxy Opal
Absolutely, Cole. It's a symphony of destruction.
ไม่ใช่ ครับ
You don't earn the crown of King of Strong Style by pulling any punches.
โอ้ชิวดิงี้ เออ
Nakamura's offense is something orchestrated out of speed, power, and conviction.
ไอ้พวกอีเวนต์ประจำเดือน เนี่ย
We've seen how his offense can chop down opponents of any size, and I expect we'll see more of that tonight.
มันง่ายทุกอันนะ มันจะยาก แค่ บางอัน
Coming into this fight, his opponent's been boasting a new, more aggressive attitude.
เออชิวเลย
We'll have to see if that new approach will produce any dividends.
นี่ชิวนัก
Oh, Exploder soup. He may get the three count right here.
<laughs> โอ้ แม่งกดเลย
I think so. His arm shot off the mat before one.
มันเป็นลาง ปะวะ
What is it gonna take to put him away?
แหม อย่าพึ่งชิว ใจเย็นไอ้น้อง
What a knockout punch!
ทำ หกสิบแต้ม
Oh, man.
ไม่เยอะ
Shinsuke ready to get lethal on his opponent.
ไอ้นาเก๊ก ก่อน เก๊กนานมาก <laughs> มา
Oh, Nakamura!
signature พอ นี่ Landslide
Sit down, landslide.
กดเลย
Two.
หมู หมูครับ
And that's all she wrote.
<laughs> โอ้ เยี่ยมเลย ถ้าเปลี่ยนจากโกเป็น Galaxy Opal นี่น่าจะหนัก
Shinsuke Nakamura wins here quite impressively.
ดีละ <laughs>
A statement victory from Shinsuke Nakamura, making perfectly clear he's not holding back at all.
ก็เล่น ซ้ำ อีกเก้ารอบ เก็บของให้ ครบ ชิวๆครับ ก็เคลียร์เรียบร้อย ครบ โอ้ มีอีเวนต์นี้ด้วย แต่ไม่มีการ์ด อดเล่น ไปดูรางวัล ก็อันนี้เด็ดสุดแล้วแหละ การ์ด Galaxy Opal เชมัสศูนย์เก้า เป็น Persona การ์ดด้วย ดีดู budget ก็อันแรกก็โอเคเลย บวกโบนัส เอ็ม เอฟ พี แล้วก็มี Rubber Rouser สีม่วง ใช้ได้อยู่ แต่ดีสุดก็ Persona การ์ดนี่แหละ บทล็อกตัว แล้วก็ได้กาชา Royal Rumble ใครมีการ์ดก็เล่นไปครับ ให้ใช้การ์ด Amethyst No Amda Heat สอง ซีรีส์นะ ตามรูป แอดไม่มี น่าจะอด Upcoming ไม่มีอะไรเลยอะมา ช่วงท้าย เปิดกาชา ขอไม่เกลือได้ไหม อยากได้ point เยอะๆ อันนี้ไม่ต้องลุ้นครับ ได้ตั๋ว อ่า อันนี้ก็ side page นะ มีใครใช้บ้าง แอดแทบไม่ใช้เลยครับ แทบไม่จำเป็นเลย อืม ช่างมัน ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ สี่ซอง เอา Winter Warrior ก่อน แวบไหม ไม่แวบเลย มาทีละใบ โอ้โห โคตรเค็ม มา อันนี้ Iconic Moment สอง แวบเปล่า ไม่แวบเลยเหรอ อะไรวะ ไม่ให้ชื่นใจเลย อู้ ได้ซ้ำ เออ ได้ point มาเยอะๆเลย อันนี้โอเค มา ปิดท้ายด้วย ซอง Royal Rumble ไม่แวบ แวบก็แปลกละ ไอ้แพ็ค Royal Rumble เนี่ย แอดได้การ์ด Galaxy Opal ครบทั้งแพ็คแล้ว ถ้าแวบนี่คือหลุด rate อูไดแลนดี้ออตันก็หลุด rate นะ แต่แต้มเยอะ โอเค ให้อภัย อันนี้ซองดีลักนะ อันนี้ขอซ้ำ อุ้ยแวบเฉย แม่ง <laughs> เดี๋ยว มันแวบอะไรวะ หลุดเลทแหละ ได้ตัวไหนครับ หลุดไปหาตัวไหนอะ บอลเบเกอร์ <laughs> อ่า อันนี้โอเค อู้ปลดล็อกการ์ดเลยนะ เป็น Collection Complete ฮะ ได้การ์ด อามิทีสเบลลี่มา ก็โอเคอยู่ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ใครอยากได้ก็มาเล่นกันนะ อีเวนต์ง่ายๆ ของรางวัลสิบอย่าง ชิวๆครับ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะ จะมีอีเวนต์อะไรเจ๋งๆมา รอติดตามกัน คลิปนี้ไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย